สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านเช่นเคยนะครับ มาครับ อี พี ที่สามครับมา มาต่อเลย พาทุกท่านมาชมการย้ายนะฮะที่ผมเหมาไว้ วันนี้จะมาย้ายแบบแบบท่อแบบเสาทุกอย่างครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่นะครับ
โอ้เนื้อรถดำคันหนึ่งในป่า
มันจะมีรถอีกคันนึงอยู่ใส่
พูดในป่า
ฮะ
ในป่า
บ่
นี่พระเกษตร
เออเดี๋ยวขอไปเบิ้ง เออเพิ่มมามีหกร้อยคันนึงอยู่ในป่าไอ้ท่านเห็นเนี่ยอยู่ใส่ช่างทอน
นั่นป้าพระเกษตร
อ่าเดี๋ยวให้ช่างทอนกินน้ำก่อนครับแล้วค่อยพาไปดูครับ <laughs> นี่นะครับแบบท่อแบบเสาพวกเนี้ยทั้งหมดเลย นี่นะครับ มาครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรามีใครต้องการใช้ไหม นี่ครับแบบท่อแบบเสาพวกแบบเนี้ย คือทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้งหมดเลยมา ใครได้ใช้แบบไหนมามาครับมาเอาไปใช้ครับผมขายเป็นกิโลฮะ ขายเป็นกิโล เนี่ยครับขายเป็นกิโลกิโลละยี่สิบห้าบาทนะครับมา แบบแล้วก็แบบเสาเล็กก็มีนะฮะเนี่ย แบบเสาเล็กก็มีกิโลละยี่สิบห้าบาทนะครับ นี่นะครับแบบเสาเล็กครับผม แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นเอ่อฝั่งนู้นก็จะเป็นรถ รถตักนะครับอีกคันหนึ่ง นี่เป็นรถตักนะครับ นี่คันหนึ่งครับ อ๋อ อ้าวคันนี้เอาไงเนี่ย <laughs> นี่ครับรถตักอีกคันหนึ่งครับ นี่นะฮะ คันนี้น่าจะ น่าจะมาสไลด์ขึ้นอะสไลด์ขึ้นรถกลับบ้านเลย นะฮะ นี่นะครับอีกคันหนึ่ง ก็ผมเหมายกทั้งหมดเลยนะครับก็ ที่เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับเหล็กอะ เก็บให้หมดเลยนะฮะที่คุยกันไว้นะครับ เกี่ยวกับเหล็กเกี่ยวกับอุปกรณ์คันนี้ก็ เดี๋ยวรถสไลด์สไลด์กลับครับผม นี่เดี๋ยวเราไปดูนู่นดีกว่า นะฮะเอ๊ะเดี๋ยวเราจะดูดูดูไปทีละขั้นตอนเนาะ เครื่องนะเครื่อง เครื่องก็น่าจะเป็น ดี เอ หนึ่งสองศูนย์นะเนี่ย <coughs> น่าจะเป็น ดี เอ หนึ่งสองศูนย์ครับ รถตักรุ่นไหนเนาะนี่ อ๋อหมามุ้ยครับโอ้ หมามุ้ยทั้งนั้นเลยถอยถอยถอยทับครับแบบนี้ถอยทับ <laughs> ถอยก่อนครับ <laughs> ไม่สู้ครับถ้าเป็นหมามุ้ยผมไม่สู้มา โอ้ป่าชัดๆเลย เอาดูเจ้าอะไรขึ้นก่อนครับช่างทอน ฮะ อ่ะดูครับ มันยาวเกินไปไหมอ่ะดูดิขึ้นได้ไหมพอดีไหม เปิดท้ายเปิดท้ายไอ้นี่เลยถ้ามันยาวเกินไปอ่ะ อ่ะมาดูครับ พอดีปะอ่ะพอดีพอดีพอดี
เปิดท้ายคือเก่า
เปิดท้ายไปเลยเปิดท้ายไปเลย อ่ะเดี๋ยวดูครับ เปิดท้ายเลยเปิดท้ายเลย
เปิดเปิดเปิดท้ายว่างเลย
เปิดท้ายเลยนะครับ
เปิดแล้วเอาขึ้น
มาครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราใครอยากได้กิโลละยี่สิบห้าบาทนะครับ
เอาว่าเจ้าน่ะ
อ่ะ อ่ะกิโลยี่สิบห้าบาทนะครับ
โซ่เจ้าไหม ว่างต้องหาเรายังมุนข้อ
นี่ครับเขาเอา นี่ครับขึ้นแล้ว
เอาเสาหัวซอยก่อนจักสองซอยนี่เด้อไปซอยเจ้า ซอย ซอยต้นนะซอยที่ซอยเจ้าสองต้น
<laughs>
ไม่ไม่คือก้อนรถเนี่ย เดี๋ยวลงมาเด้อ เสาเฮียนแตกพอดีนี่นี่
เสาน้อยนี่เป็นนี่
แม่นเสาเถิบ
โอ้ ไปซื้อเอาบ้านเขาอยู่บนต้นละร้อยหนึ่งบอกว่า ฮะ หกสิบบาท <laughs> โอ้
ไปมันหนัก
มึงอย่าเอาจากปุรีรัมย์ไปไม่ใช่ปะ <laughs> ครับเราพูดสนุกกันไปนะครับบ้านเราน่าจะต้นละร้อยร้อยยี่สิบบาทช่างทอนจะขนจากบุรีรัมย์ไป <laughs>
เลื่อนไปปะเนี่ยสิฮักได้ปะเนี่ย
โว้ย อืม
ตกหลุมฮัก
ต้องแตก <laughs> อ่านี่ครับ อุปกรณ์ทั้งหมดนะ ช่างทอน เราไปดูรถดำกันปะ ไปดูรถในป่ากันไหม ถือไม้มานะมานึง นี่นี่นี่ทึกเล็กนี่ เออนั่นละอ่าครับ ไม่ลื้อเล็กกันนี่
ไม่เนี่ยได้
เออนี่มามามา ป่าครับ เราไปดูรถในป่ากันครับ ไป
พออยู่ดีนี่เลย
มันเป็นรถอะไรเออก็แบบทั้งหมดอ่ะท่อน เนี่ย
เดี๋ยวเขาจะขึ้นยังไง
ฮะ อันนี้บ่ เว้ย ตัดแล้ว เอาแก๊สมาตัดแล้วมือนี้บ่เบิดก็บ่เป็นหยัง แล้วก็นู่นแบบก็อยู่ในป่านู่นอีกช่างทอนนู่น ฮะ เออก็แค่เอาเบิดแล้ว
แม่ปุ่น
ทุบเอาแล้ว ไหนรถอ่ะ มามุ้ยเปล่า ฮะ โอ้ยอย่าว่าเถอะสู มามุ้ยอีกแล้วตี ใส่รถเดี๋ยวนี้ ฮะ
ยังยากอยู่
เดี๋ยวจะเฝ้านึกไป ในรถอยู่ไหน ไหนช่างทอน <laughs> มันมีรถจีเขาขอทุกคนบ่สันเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดินนี่นี่ ไหนครับช่างทอนครับเห็นลางๆไหม
เห็นครับเห็นกับท้ายกับ
อ๋อนั่นเห็นกระบะแล้วเราไปเข้าฝั่งนู้นดีกว่าปะ เข้าฝั่งนู้นครับฝั่งนี้หมามุ้ยเยอะไม่เอาไม่เอาถอยถอย ถอยนะครับ หมามุ้ยเยอะครับฝั่งนี้ไป เราไปเข้าฝั่งนู้นครับ อ้อมไปนู่นบ่อ้อมไปนู่นเนาะ
ออมหน่อย
อืม อ่าครับ คอนเทนต์แบบคอนเทนต์แบบต่อเนื่องตัวนี้จะเอายังไงสรุปตัดใช่ไหมช่างทอน คงยกไม่ได้เนาะต้องตัด
ไม่ได้
อืม ไปครับ มา ฝั่งคนก็ขนไปครับ
โอ้ ตายซื่อ
เอาละครับช่าง ดูครับป๋า เดี๋ยวรู้จักครับมา เนี่ยครับแบบท่อแบบเสาโอ้เสาเล็กเพียบเลยเว้ยช่างทอน อืม แล้วฝั่งนู้นมีอะไรอ่ะ ฝั่งนู้นไม่มีอะไรมั้ง ก็คือผมคุยกับเจ๊เขาว่า อะไรที่ผมอยากได้อะเอาไปเลย <laughs> คุยกันแบบนั้นนะครับ มา โอ้หินไหมช่างทอนถ้าอยู่ใกล้บ้านเราเจ๋าเลยได้นี่ เอาไปถมที่เขาเนาะถ้าอยู่ใกล้บ้านเนาะ อ่าฝั่งนี้เข้าง่ายกว่าครับ ท่อนมันก็คือซุนหัวโค้งเลยท่อนฮะ ท่อนเหมือนซุนหัวโค้งครับ พาพระถังซัมจั๋งไปเอา พระไตรปิฎกครับช่างทอน โว้ เอานี่ครับอีกคันหนึ่ง โอ้
ดำเล็ก ดำเล็กครับ
ดำอะไรเนี่ยช่างทอน
ตัวจ้า
ฮะ เอามาครับ เอา เอามา เอาครับ อ่ะ ครับ มีอะไรไหมช่างทอนมีอะไรไหม ทอน ถ้าอยู่แถวบ้านเขาถ้าสภาพที่แล้วมันสตาร์ทเครื่องขับได้คือจังกี่คักเนาะ ระเบิดระเบิดเลย เชื่อไหมว่าสภาพอย่างนี้ช่างทอนสตาร์ทเครื่องได้เนี่ยเครื่องร้อยแรงหรือแปดห้าช่างทอน
แปดห้า
แปดห้านะฮะ โอ้ยติดได้แน่นอนนะทอนเนาะ ถ้าอยู่รอบบ้านถ้าอยู่รอบบ้านถ้ามีเวลามาเฮ็ดติดได้เลยล่ะ ไม่เหลือครับถ้ามีเวลาฮะช่างทอนทำติดแน่นอน โอ้สภาพ งั้นเดี๋ยวให้รถสไลด์มาดึงคันนี้ก่อนนะ
ครับ
อ่าเห็นแล้วครับ
เครื่องดีอยู่
ฮะ
เครื่องดีอยู่
เครื่องดีอยู่ใช่ไหม
ใช่ทำดูเครื่องก็มี
นี่ครับช่างทอนมาเครื่องดีๆอยู่ครับ จอดทิ้งไว้เฉยๆครับ โอ้ระเบิดระเบิดเลยดินี่ถ้าก็คือคลิปนี้กันนะ คลิปนี้ก็คนเมืองก็หลายแสนอีกอะถ้ามาสตาร์ทเราขับได้เนี่ยแบบแมคโครเลยอะ อ่ะไปกลับไปนู่นดีกว่าเรา
ขึ้นของเลย
ขึ้นของต่อครับ
เดี๋ยวจะค่ำ
ไปครับช่างทอนนำหน้าครับ นะครับ ไป กลับไปขึ้นของครับ ช่างทอนฝั่งนู้นมีอะไรไหมในป่านู่นนะ เนี่ย เหมือนหงอคง <laughs> พระไตรปิฎกอะ ดูดูครับดูช่างทอนทำครับผมว่าหงอคงชัดๆเลย <laughs> โอ้ สนุกสนานกันครับอ่ะดูดู ดูอ่ะทอนทอนลุงเอ็ดลุงเอ็ดทาแบบหันด้วย <laughs> เออ อันนั้นน่าจะคอกหมูบ่ เพิ่นเอาไปฟางเนาะ ไม่น่ามีอะไรหรอก ไปครับเราไปขึ้นของกันต่อครับผมมาต่อครับ มันหน้าหน้าไหนมั่งเนี่ยเสาเสาหน้าไหนเนี่ยไอชาตินี่ อันนั้นหน้าใดนะหน้าหกบ่ เสาเฮ็ดเฮียนเลยเหรอเนาะ อืม อ่าเบาๆนะค่อยๆย่างนะ อ่ะครับมานะครับกิโลละยี่สิบห้าบาทนะมาชั่งกิโลเลย ใครที่กำลังหาอยู่นะครับแบบเสานะกิโลละยี่สิบห้าบาทนะครับ มาเลยนะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันจะเยอะจะน้อยแค่ไหนผมไม่รู้ หนักเท่าไหร่ก็ไม่รู้ก็ชั่งกิโลวัดกันไปเลยละครับกิโลละยี่สิบห้าบาทนะครับ อ่ะ ยกไข่มันลบอ่ะท่อน <laughs> นี่ครับทีมงานเราอเนกประสงค์ครับไม่ต้องห่วงครับ สนุกสนานครับทำงานไม่ต้องซีเรียสครับ ไปเรื่อยๆครับ อ่า ขึ้นแล้วครับ นะครับ มาเรื่อยๆครับ ก็เดี๋ยวจะให้ที่แรก ถ้าอยู่ใกล้บ้านนะทั้งรถตักทั้งรถตักที่อยู่ตรงนั้นเนาะทั้งรถอ่ารถดัมที่อยู่ตรงนู้นอ่ะ ผมจะมาสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยแต่ว่ามันอยู่ไกลบ้านแล้วมันทำยากนะ เวลามันก็ไม่มีคือเรามาเหมา ก็ต้องรีบเอาของออกอะ หมามุ้ยก็เยอะหมามุ้ยเต็มเลยดูครับหมามีแต่หมามุ้ยทั้งนั้นเลย <laughs> หมามุ้ยเยอะมากนะฮะ ก็ อ่ะครับ รู้เรื่องละโอเคนะครับเข้ามาจุดท้ายคลิปละผมจะทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆให้เรา เอฟ ซี เราให้พี่น้องเราดูไปเรื่อยๆว่าผมซื้ออะไรมั่งนะครับก็งานนี้ที่ผมเหมาเนี่ย มันมี เอฟ ซี ทางช่องเราคนหนึ่งนะครับเราดูแล้วเขาบอกว่าเห็นผมหาซื้อแล้วก็บอกว่า ของญาติพี่น้องเราใครจะขายผมมีค่าโทรศัพท์ให้แกก็โทรหาผมแล้วแกก็ได้ค่าโทรศัพท์กับผมไปนะครับ เนี่ย เอฟ ซี เราพี่น้องเราถ้ามี งานลักษณะแบบนี้ที่เขาไม่ได้ใช้งานที่เขาอยากจะเหมาออกอะไรเงี้ยทำความสะอาดเนี่ย โทรหาผมได้ครับเดี๋ยวผมไปดูให้เดี๋ยวผมไปซื้อให้นะครับอ่าโอเคเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เเก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก นะครับ ไอ ดี ไลน์ผมนะ ตัว B กับตัว T แปด ห้า หนึ่ง สาม ย้ำนะครับ บี ที แปด ห้า หนึ่ง สาม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ ส่วนผมวันนี้กับช่างทอน บ๊ายบาย ช่างทอน <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ